เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
15:05 น.นายกรัฐมนตรีประชุมกตร.กำชับตำรวจบ้านเมืองอยู่ในช่วงอ่อนไหวขอปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังลั่นต้องทำให้ประเทศชาติประชาชนปลอดภัยห่วงชุมนุมบานปลายทำเศรษฐกิจพังวอนเสพโซเชียลใช้สติ 15:14 น.ธวัชชัยเลขาพรรคก้าวไกลชี้คณะกรรมการสมานฉันท์ต้องตั้งโดยสภาไม่ยืดอายุให้บิ๊กตู่และเปิดพื้นที่ปลอดภัยพูดคุยปฏิรูปสถาบัน 15:39 น.กกต.จัดกิจกรรม Kick Off การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนจังหวัดและผู้สมัครตรวจสอบคุณสมบัติให้ดีก่อนห่วงเข้าข่ายคุณลักษณะต้องห้ามหวังคนมาใช้สิทธิ์ 75% 15:41 น.น้ำละมูลหนุนเข้าท่อระบายน้ำท่วมโรงเรียนพิมายวิทยาหลังพายุโมลาเบทำฝนตกข้ามวันล่าสุด 15:54 น.กองบัญชาการตำรวจนครบาลแนะหลีกเลี่ยงแยกปทุมวันถนนสีลมหลังม็อบนัดชุมนุม3จุดเย็นวันนี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup